ก็ชื่อโกว่าจะละตานเธอ อุ้ยน่ารักอะ ใครไม่รู้ น่ารักมากๆเลยค่ะขอเสียงตบมือหน่อย มวยไทยแท้แท้แท้ต่อย อ๋อสวัสดีตอนนี้เดี๋ยวจะมาชมการ กินนะคะใครกินหมดก่อนอ๋อ จะได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง วัน วันที่ คน วันเกิดของตัวเองอ่ามาบอกวันเกิดตัวเองวันเกิดของฉันวันที่สิบสาม อ่าวางนะคะ ตอนนี้เราอยู่บนเวที แล้วเราอ่ะจะมาเล่นโชว์เยตี้กัน <laughs> โอเคไหมคะ อ๋อลืมไป วันนี้จะมีอะไรให้ดูนะคะก็คือ อ่าจะจะเล่นกลไหมอ่ามีเดี๋ยวสักครู่
ถอยหน่อย
รอแป๊บหนึ่งนะคะ เออคืออย่างนี้ นักแสดงยังไม่มาบาลายชูใบชู ให้อยากจะช่วยรู้ อันนั้นก็นักก็ชูก็ว่าจะได้ฉันเธอ ไม่รู้ว่าแบบให้ใครก็มารักเธอคนเดียว บาลายชูใบชูให้อยากได้เธอได้รู้อันนั้นก็นักก็ชูก็ว่าจะได้ ลืมไปวันนี้มีนักแสดงโทรถือมวยไทยปลาฉลาม แล้วก็ เออ แล้วก็การแสดงโชว์ ตีลังกา เต้นอาราบิแล้วก็ มัวแล้วก็นักร้องเพลงแล้วก็ ลำ แล้วก็ แลบลิ้นตีลังกาแล้วก็กระโดดสามข้างแล้วก็ เสกเวทมนต์ แล้วก็ แลบลิ้นใส่ตัวเอง แล้วก็หักลิ้นตัวเองแล้วก็ ถ่ายรูปให้สวยๆ ข้อ เอาข้อสุดท้ายก็คือ ต้องเป็นระเบียบเรียบร้อยกฎมีกฎข้อมีกฎ ห้าข้อข้อหนึ่ง เป็นมิตรกับลูกค้าทุกคนข้อสอง ห้ามไล่ลูกค้าเด็ดขาดข้อสามต้องซื่อสัตย์ข้อสี่ กตัญญู ข้อห้า ต้องสุขภาพเรียบร้อยอ่าหมดแล้วตอนนี้ เรายังมีอีกข้อเดียว ก็คือเราต้องจงรักภักดีต่อชาติ เพื่อให้ทง เพื่อให้ประเทศชาติเราสงบสบายดี และทุกท่านก็ต้อง ทำอย่างดีๆต้อง มีกฎสองข้อข้อหนึ่งเรารักชาติข้อสองเรารักศาสนา อ่าฟังนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเที่ยวกันนะคะไปเที่ยวอะไรดีนะ สวนสัตว์สวนเสือแล้วก็สวนเสือศรีราชาแล้วก็ อะไรนะ อะไรนะ อ๋อลืมไปค่ะมีอะไรที่สวนที่เคย หนูเคยไปที่ครูพาไปก็คือสวนหนึ่งนุชนะคะสวนหนึ่งนุชจะสามารถพาไปเที่ยวได้ เดี๋ยวใครอยากไปสวนหนึ่งนุชบ้างคะ เดี๋ยวจะพาไปเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาไปต้องไปโรงเรียนที่เกาะโพ ดิฉันอยู่เกาะโพแล้วมาเที่ยวพัทยากับคุณแม่คุณแม่ชื่อว่าแบนเต๊ะเต ชื่อจริงชื่อ ดวง อ่าชื่อว่าแบนเต๊ะเต ฟังไหม ชื่อแบนเต๊ะแต่ดวงพรเปรมศรีนี่ชื่อจริงนะคะชื่อเล่นชื่อแบนเต๊ะแต่ ชื่อเล่นชื่อแบนเต๊ะแต่ชื่อจริงชื่อดวงพรเปรมศรี ทุกคน ต้องเป็นคนที่น่ารักน่าชมซื่อสัตย์กตัญญู และทุกคนก็ต้อง มีความเมตตา ด้วย นะ ใครไม่มีความเมตตาจะถูก จะถูก จะถูกก็คือจะถูก จะถูกที่ตัวเองทำมาแล้วที่ใครทำบาปทำกรรมแล้วตัวเองจะเป็น เวลาเป็นแล้วอย่ามาร้องกรี๊ดดัง <laughs> แล้วทุกคนฟังนะเราซื่อสัตย์ เรากตัญญูเราต้องรักจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนาและพระมหากษัตริย์ทุกท่านก็ต้องทำความระเบียบ แล้ว เราต้องทำตามอ้าวใคร ใครอยากรู้การที่ ยักษ์ยักษ์ยักษ์มีจริงไหมรู้ไหมยักษ์ไม่มีจริง แต่นครนะเป็นนครนะมีจริงที่จริงยักษ์ก็มีจริงแต่ มันไม่มีทางมาตรงนี้หรอกเพราะว่ายักษ์อ่ะมันตัวเบลอเลย ยักษ์ไม่มีทางมาที่นี่ได้อ่า จบแล้วนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ